สวัสดีทุกคนเรามาอยู่ในเกม Grow a Garden หรือเรียกว่า เกม สวน แอบไปเล่นมาแล้วนะทุกคน อุ้ย นี่คือสวนของฉัน เป็นไง แอบไปเล่นมาวันนี้พวกเราจะมาหาอะไรเล่นกันใหม่ นอกจากอีเวนต์ใหม่ก็คืออีเวนต์นี้ ก็คือ อันนี้เขา สามารถซื้อเมล็ดได้เป็นเมล็ดอะไรก็ไม่รู้พอเสร็จแล้วก็กดที่เลข3มันก็จะให้ ขายอันนี้แล้วมันก็จะให้ อะไรก็ได้ถ้าเมล็ดนั้นไหนมันดี ไหน ตอนแรกมันได้อันเมล็ดอันนี้นะแบบเนี้ย เกมนี้มันจะบักนิดหน่อย เพราะว่าเกมนี้ เล่นแล้วมันบักนะคน แล้วมัน ตอนนี้กำลังเปิดทีวีดูช่องตัวเองอยู่ ขอไปซื้อเมล็ดก่อนนะอันนี้เมล็ดข้าวโพด อันนี้อะไรก็ไม่รู้อะ นกแก้ว ถ้าใครอยาก โอ้ ซื้อ ทำไมไม่กด เมล็ดนี้ไม่เคยเห็นเลยอะ รู้ไหมว่าเรามีต้นเห็ดด้วยนะ แต่ว่าเอาไปขายหมดแล้ว แล้วก็มีต้นถั่ว อะไร สงสัยมีคนโทรหา ทำไมหนาวสั่นตลอดเลย นี่มีเมล็ด นั่นเมล็ดอะไรนะ นั่นก็คือเมล็ดอะไรก็ไม่รู้แต่ก็ปลูกเป็น ไม่ยุ่ง หวัดดีนี่ปูไข่ ปูไข่อ่ะไปเลยไปเลยเงียบเงียบนั่นแหละไปเงียบมัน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  ไปขโมยตังค์มันสิ โดนโดน รู้สึกว่ามัน ทรมานกับคนอื่นนะ ตอนนี้ก็ขอขายเมล็ดข้าวโพดหน่อย อันนี้กดเลข1นะ ขโมยตังค์เสร็จแล้ว ทะลุได้นะทุกคน เพื่อน หนูตรงนู้น ไปยิบไปยับเลย อันนี้ดูช่องตัวเอง EP 1 ไม่ใช่ 99 คืนป่านะแดนนี่โบ EP 1 ได้คนเรียกสรรจำได้ไหมทุกคน นี่คือเสือของเราเราจะมาตกแต่งสวน ไปไหนกันหมดเนี่ย นี่ เอของเราออกมาแล้ว แค่ปลูกไว้เมื่อวานเองนะทุกคน แล้วเราจะลงวันนี้ เพราะว่า ลิงเหรอ เพราะว่าวันนี้เป็นวันที่เราเล่น 99 คืน EP 3 นั่นเอง ทำไมมันได้แต่หมดเนี่ย นี่ลิงก็มี วิกดผิดกดผิด ฉันจะไม่เลี้ยงปูอีกต่อไป ปูฉันหายอ่ะอ๋อ ฉันเห็นว่าปูมันขโมยตังค์ทุกคนอ่ะ ไปละ ลิงไหน นี่น่ารักมากแต่ตัวเล็กอ่ะ ลิงจมอ๋อ มดก็ไปขาย นี่เธอมีแมลงปอก่อนเลยได้ไหม แลกกับมดฉัน แมลงปอลอยได้ แมลงปอลอยได้ เท่าไหร่ลุง แพงมาก อันนี้มีอะไรขาย ฟักทอง ไม่ค่อยได้เท่าไหร่ ตอนนี้มีต้นเห็ดขาย วันที่มันมีอะไรออกเดี๋ยวให้ดูนะ ว่าตอนนี้กำลังดูช่องตัวเองอยู่ มีแอปเปิลลิลลี่ มีต้นเห็ดแล้วก็มี อะไรนะจำไม่ได้ละองุ่นมะม่วง เค้กตัด ไว้ นี่บ้านเราจัดเองนะ นี่คือต้นถั่วเราสั้นกว่าเพื่อนเลย สั้นมาก สั้นติดตีเลย ต้นถั่วอันก่อนของฉันอะ มันยาวมากแต่นี่มันสั้นตีเลย มาเก็บถั่วกันว่ามันจะได้ราคาเท่าไหร่ ตอนที่กำลังจะออกเกม ตอนแรกก็คิดว่าอยากจะถ่ายโกการ์เด้นให้ทุกคนดูอะแต่ว่าเผลอไปถ่าย 99 คืนในป่าแล้วก็ไปเล่นโกการ์เด้นก่อนเลย มันก็เลย ลืมนิดหน่อยนะทุกคน แต่ว่านี่มัน จะโชว์ทำไมเนี่ย ราคาเท่าไหร่ลุง อุ้ยเผลอกดขาย ราคาเท่าไหร่ลุง เนี่ย อันนี้มันคืออะไรก็ไม่รู้ดอกกุหลาบหรือเปล่าลุง <gasps> ลุงแพงมาก ขอบคุณแล้วลุง อันนี้คือต้นอะไรก็ไม่รู้ เก็บมาได้ สวยมาก เก็บได้ไหมเนี่ย เนี่ย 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 ตอนนั้นเพื่อนคนนี้ให้ไดโนเสาร์ฉัน ฉันอยากได้ตัวแบบนั้นบ้าง โอ้ แพงนะ แต่ว่า ตอนนี้คิดถึงต้นถั่ว ต้นนี้มันทะลุลมด้วย บ้านเราสวยกี่คะแนนคอมเมนต์มา ว้าว คอมเมนต์มาให้หน่อยได้ไหม มันนี้ไม่มีคอมเมนต์แต่มีคนดูคืออะไร อันนี้ไม่ใช่ยูทูบเบอร์ละ บอกได้ด้วย อะไรเนี่ย ต้นมะม่วงใหญ่เลย เพราะว่าใบมะม่วงมันจะ อันนี้ไม่ใช่หรอ มันเหยียบต้นมะม่วงได้แล้ว เย้ ขอเก็บลูกมะพร้าวหน่อยวันนี้ไม่ได้เก็บนะ ตรงนี้ด้วย ตรงนี้ด้วย ขึ้นยังไงเนี่ย ทั้งหมดเลยเหรอ แรก อ๋อ ฉันเก็บมันเพชร ถ้าอยากจะให้เล่น 99 คืนหรือ Grow a Garden คอมเมนต์มานะช่วยด้วยติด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 อันนี้ต้นอะไรก็ไม่รู้นะทุกคน ทุกคนคอมเมนต์ว่าฉันรวยไหม ดูตัง ด้านซ้ายมือ ตอนนี้ ดู ช่องตัวเองอยู่ ตอนนี้ก็อยู่คนเดียวนะทุกคน ตอนนี้ก็ วันนี้ฉันจะเก็บผลไม้ที่อยู่ในสวนให้หมดเลย แวะหนึ่งสองสามเหมือนไม่ใหญ่แมงมุมเลย ต้นองุ่นที่ปลูกมา ต้นพริกก็ต้องเก็บนะทุกคนแต่ตอนนี้ อู้ นี่มันต้นอะไรเนี่ย ทำไมแก้วมังกรมันใหญ่ขนาดนี้ แอปเปิลลี่ อ้าวติด ฉันเก็บมาหมดแล้วเหลือแค่นี้ อ้าวติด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 แล้วมาไปขายนะคะ เดี๋ยวได้ตังค์เยอะ เราไปซื้อของที่แพงๆหน่อย อะไรเนี่ย ไม่ฉันไม่ขโมย วิตกใจหมด โอ้ แมวอ่ะไม่ เมื่อกี้ผ่านอะไรไป อ๋อ ฉันมีแล้วเธอฉันไม่เอา นกแก้วตัวนี้ฉันไม่ให้ใครดีเนี่ย จะไปเอา candy blossom มาจากไหน เพื่อนมี candy blossom ไม่เอา ฉันก็รีแล้วเหมือนกันจะมาโชว์อะไรตั้งนานนี่ใช่ไหมเอา ในที่สุดต้นมะม่วงมันก็เหยียบได้แล้ว แย่ อันนี้คือต้นอะไรก็ไม่รู้ว่าได้เก็บมาในอีเวนต์ อีสเตอร์เอ้ยไม่ใช่อันนั้นมันไดริโว จะไม่คิดอะไรมากขนาดนั้น ทุกคนทำไมมันใหญ่ขนาดนี้เนี่ย เว็บเว็บไปลิบไปลับ ไปดูก่อนมีอะไรขายไหม ร้านด้านหลังจะเอาของตกแต่งมาขายหน่อย มีอะไรบ้าง ไม่มีของดีเลยทุกคน โอ้ยไม่เอา แบบ เด็กนั้นก็ไม่เอา ขอดูไข่ Egg shop egg shop egg shop egg shop เนี่ยมันมีไข่อันใหม่ ไข่ fairy หรือเปล่า ตอนนั้น ฝันว่า ตัวเองได้ตังค์1,000 100,000 1,000,000 อะไรก็ไม่รู้ งั้นมันเต็มแล้ววันนี้ งั้นทุกคนโอ้โห นี่มันเกมอะไรเนี่ย เกม Grow a Garden หรือเปล่าเนี่ย เกม Grow a Garden Egg Garden งั้นนะทุกคน เมื่อกี้เหมือนคุ้นๆนะเหมือน Candy Blossom อะไรนี่บ้านเพื่อนเหรอเนี่ย เจอกันใหม่คลิปหน้านะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ เป็นกำลังใจให้ ช่องแดนซี่หน้าเด๋ด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน ลาก่อย